เออ
เรื่องสั้นนี่แม่
อืม
ไปเอา
กันผู้บ่กินอันซุ่มมีฟ้องสิให้หยัง
โอ้ เสียงใจดีอยู่แล้ว
เออเพิ่น
เอาบนล่างเนาะ
นั่นดอกเที่ยง
เราอมยิ้มจูรูอยู่น่ะ
แค่ตัวเมียนเราสามตัวปั๊ม
เอาบ่ถือว่าสามตัว
บ่ได้ซื้อสามตัว ซื้อแต่สอง
ได้ยังไงได้ยักแสน
มาถึง
มาถึง
ได้ห้าร้อย
แสนกว่านี่แหละ
ได้ห้าร้อย
ห้าหมื่นบ่ห้าร้อย
อ่า มาถึง
ประมาณ
ห้าเก้าสี่สิบห้า
ซื้อมาเงินนึงนี่แหละ
คือตัวใด
ซื้อทั้งสองตัวน่ะ
ใจนี่เด้
อยู่บนล่างบ่
อืม
อันนี้ชุดโค้งสุดท้าย ชุดฟันนี่นี่นี่ชุดฟันนี่แม่นบ่ เอาปากกามาวงดูแม่นบ่เป็นชุดฟันบ่
เนี่ย
นี่นะคะ นี่นะคะคือชุด
อันมาวงดู
โค้งสุดท้าย ชุดงบหน่อย
อืมตามงบหน่อยดีกับเม็ดนี่น้ำเงิน
นี่คือชุดงบน้อย
แต่ว่าเจ้าตึ้งๆนี่ละก็ว่าอยู่หน่อยอีหลีก็เอานี่กันเอาว่า
เอาแต้ม
หลักร้อยเส้นรุ่นเนาะ
นี่แม่นบ่ ห้าสามหกอันเดียวกันน่ะล่ะโอ้อันนั้นวงกลม นี่นะคุณผู้ชม
งบหน่อย งบหน่อย
หลักร้อยตรงเป๊ะเลยเนาะ
อืมหลักร้อยกับเขาอยู่
สี่ห้าแปดหลักร้อย
สามหกนะคะ
ชุดฟัน
อันนี้ชุดฟันเรา ชุดฟันเราเขาเห็นบ่นี่
ชุดเต็ม ชุดเต็มนี้แต่ต้องงวดเขาทั้งบนทั้งล่าง มีสามสองมันว่าชุดเต็ม
แหงวงหน่อย แหงเน้นหน่อยสามหางนะ
นี่ชุดโค้ง
อันนี้ก็สามหางจ้ะ
ชุดโค้งสุดท้ายข่อยก็ส่งให้ เอฟ ซี ข่อยก็ มีสามสองคือกัน
ว่า
อืม
ชุดต่องวด ชุดเต็มเซียนรุ่น
ชุดเต็มมีสามสองด้วย
นี่สามสองตรง
ชุดโค้งสุดท้ายก็มีสามสอง ในโทรศัพท์ต้องส่งให้ เอฟ ซี ไว้
ๆตรงไหน เอฟ ซี เนาะ
อืม
แต่ว่าบ่ได้ออกคลิป
บ่ได้ออก
นี่ดิ ชุดฟันมัน
นี่นี่นี่
โอ้นี่นี่นี่ชุดนี้ นี่ เออนี่นี่
เออนั่นชุดต่องวด
นั่นดิ
เดียวกันนะ
นั่น
เดียวกัน
อืม
อ่า
โค้งสุดท้าย
อืม
สามสองนั่นดิมันบ่ได้วงสามสอง
อืม
เอาเฮ็ดแล้วแม่นบ่เสี่ยง
เฮ็ดแล้วเด้นั่น
เฮ็ดตรงวัดแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สมองเจ้าคือ
พาด หวยเพิ่งออกต่องวดทันทีปุ๊บปั๊บเลยบ่
มันว่างไว้เรือนเนี่ย
ออกปุ๊บเฮ็ดปั๊บ
อ๋อนี่ล่ะเพิ่นว่าเซียน
ของแท้
เซียนของแท้
อืม
วางแนวทางไว้ให้เลยอาจจะไปตรงกับอาจารย์อื่นเพิ่นเขาอีกที่ดอก
เราปล่อยก่อนหมู่เบิ่งดูอาจารย์อื่นสิมาตรงกันบ่เนาะ
อืมมาตรงมางาน
ปล่อยก่อนหมู่เลยเนาะถือว่า
งาน
ถือว่าก่อนหมู่เลย
งาน ก้อนล่ะ
ปล่อยตะกอนตลอดงวดก่อนก็ออก
งวดก้อนนี่ก็
มันเพิ่นก็งาน
ปุ๊บก็มาจั่งสิล่ะยังเขียนให้สดๆเลยเนาะเซียน
งาน
อันนี้ก็สิเขียนสดๆคือกันนั่นล่ะ
งานได้เขียนให้นะ
เอานั่นบ่อันนั้น
เขียนแล้วเหรอดินั่นเด็ก
อ่ะเซียนรุ่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางเซียนรุ่นงวดที่ผ่านมาเขาทั้งสามตัวสองตัวแม่นบ่ค่ะ
งานแต่ว่าเป็นเขาสามตัวต้น
ก็คือ
ปักหลัก
ทั้งบนล่างอีกแม่นบ่
งานนี่แหละ บางหนึ่งก็ให้หลักสิบ
อืม
เซียนให้
หลัก หลักสิบมันเลียนลงไปเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยขึ้นมาเป็นหลักสิบบัดนี้ก็ว่ามันสิสามหกมันกลับกัน เป็นหกสาม
ครับ อันนี้คือ อันนี้คือชุดที่เซียนปล่อยตองหวดเนาะ อันนี้คืออันนี้คือเขาปล่อยทันทีเลย
นี่ดิมัดกวน นี่
อืม
นี่มัดกวน
งวดงวดก้อนบ่
อืมมัด
ต่องวดกับว่าแน่
ที่แรกตัว
พุ่นตองวด
ใส่ต่องวด
พุ่น
เอาชุดต่องวดบ่
อันนี้งวดก่อนนี่นี่อืม
อืม นี่มัดกวนนี่
บ่แม่นกับงวดก้อนนั่น
อืม
ตองวด
ล่ะ
อืม
ก่อนน่ะล่ะพูด
อืม
อืม
ถึงว่า
พูดถึงงวดก้อนต่องวดเล่า
อืม อืมอันนั้นเรียนหลักหน่วยมาลงเป็นหลักสิบหลักสิบขึ้นมาเป็นหลักหน่วย
อืม อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
แล้วมันก็เลื่อนเป็นตัวกลับ
อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะหลายๆคนก็จะได้เบิ่งคลิปอยู่เนาะจ้ะ อันนี้โค้งสุดท้ายของเซียน
ในบ้านนี่ซุ่มสามตัว
นี่นี่นี่
อ่า
ตามตัวโค้งสุดท้าย
อ่ะ
เอามาเอา
เนี่ย
อันนี้ก็มาเอาด้วยกัน
ชุดเต็ม นี่คือชุดเต็มแม่นบ่
เนี่ย
สามตัวโต๊ด สองตัวบนล่าง
โค้งสุดท้าย โค้งเมื่อวาน
โค้งหมู่บ้าน แต่เบิ่งอันเอามาใหม่ดูสิ
อันนี้คือ
ใส่ตัวนี้
เป็นงวดที่ผ่านมาผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะเห็นเนาะค่ะเซียนแต่ว่า เซียนเพิ่นกะให้ทั้งงบหน่อย
อืม
เอฟ ซี บอกว่าหลายเพิ่นกะคัดให้โค้งสุดท้ายให้เหลือสามโตสามหาง
นี่ สามหก แต่ว่าบาทมาหมู่บ้านมันได้
เอ้ยสามโตหาหางเนาะค่ะเซียน
งาน
สำหรับ สองโตให้หน่อยที่สุดก็มีสามหางมีสามหกสามเจ็ดสามแปด
งาน
นี่คือ ชุดงบหน่อยแต่ว่าชุดเต็มน่ะจะมีสามสองน้ำตรงๆบ่ได้กลับ
งาน
ค่ะ
เอา
วันนี้
มาเว้าถึงงวดนี้บ้านนี่ แปลงใดเด่นหยัง
นี่เด้ตัวเด่นมัน
เออก็นี่อยู่แต่ว่าข้อยอยากให้เจ้าเว้า
เบ้า เบ้าตัวเลข
เสียงยังว่าใครมีนะเด่นศูนย์กับหนึ่ง
อ้าว
เออก็วาง
อืม
อันนี้คือแนวทางวันที่
ซะนะ
อืม
หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเซียนปล่อยตองหวัดเลยบ่ต้องรอ
อืม ตัวจับก็
อืม
มีสี่ห้าหกประกบศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ชุดเต็มมันแต่ว่าเรียกเอาศูนย์กับหนึ่งมาเป็นตัววิ่ง เป็นตัววิ่ง
วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
งานบนล่าง
หลักสิบ
คิดว่าสิมาลักสิบมันสิมาลักหน่วยอยู่คือวันนี้นะ
ค่ะ อ่า
เราว่าเรียกมันกลับได้อยู่ในตัวมันน่ะ
เราแยกหน่วยสิบพร้อม
งาน
หน่วยสิบบอกปานนั่นก็จับใส่กันรถแล้วคันบอกคักปานนี่
อืมจับให้แล้วเด้
อ่าแล้วก็
มีสิบ มีสิบคู่สิบหาง
อืม
งานบ่จับแต่ศูนย์สองกับศูนย์หก ก็เรียกกลับ สลับลักได้
ออกปุ๊บ
จับให้สี่ศูนย์มันอาจจะเป็นศูนย์สี่ให้สี่หนึ่งมันอาจจะเป็นหนึ่งสี่จังสินะ ต้องกลับอยู่นะฮะ บนล่างพร้อม มันตัว
สำหรับวันนี้เนาะเซียนกะ ให้ต่อทันทีบ่ต้องรอ
งาน ไม่ต้องรอเลย
แต่ว่าให้ชุดเต็มไปก่อน
ให้ชุดเต็ม
แต่ว่าสำหรับ ชุดเน้นชุด นั่นจังคอยมาตามต่อเรื่อยๆอันนี้ให้ให้สองตัวหรือว่าสามตัวไปก่อนค่ะ
อืม งานจังมาโค้งสุดท้าย ให้สองตัวไปก่อน
ให้ชุดสองตัวไปก่อนหลักร้อยคอยมาเอาเมื่อหลังมันมาค่ะ
งาน
หลักร้อยแล้วก็จับสามตัว
นะแล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นละยังมาเอา กอดไปรวด
เซียนรุ่นนะคะปล่อยต่องวดทันทีนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเด่นตัวไหนก่อนคะเซียน
เป็นศูนย์กับหนึ่ง
เด่นศูนย์กับหนึ่ง
อืม
ตัวประกบ
เดี๋ยวประกบสี่ห้าหก
อ๋อหลักสิบหลักสิบมีสี่ห้าหก
อืม อืม
หลักสิบ สี่ ห้า หก แล้วก็หน่วย
หน่วยศูนย์หนึ่งสอง
หน่วยมี
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง จับคู่
จับคู่กันตามนั่นแหละ
ตามได้ค่ะว่าเห็น
สี่ศูนย์
มีสี่ศูนย์
อืมกลับน้ำเลขเป็นเลขกลับน้ำเอา
สี่สี่ศูนย์
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืม ห้าศูนย์ห้าหนึ่งก็ตามนั่นแหละ
ห้าศูนย์
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืมห้าสี่
ห้าสี่
หนึ่งสี่ ห้าสี่แล้วอีกยัง ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อ่าศูนย์หนึ่ง นี่แหละเม็ดเนียนๆมัน
เขียนได้เบลเขียนไว้ข้างใน
แล้วก็
นี่ตัวไหนอีก
นี่ห้าสองหกสอง
ห้าสอง
เดี๋ยวยังเขียน
หกสอง
อืม สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หกหนึ่งเอาไปหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อืม นั่นแหละสิบหางไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบหาง
งานอืมไว้จับ เดือศูนย์สองกับศูนย์หก ไปวิ่นกันก็ได้นะหันเรียกของตัวนะบนล่างนั่นนะอืมมันจะวิ่น
แต่ว่า เซียนจับให้สิบหางก่อน
งานสิบหางก่อน
ส่วนหลักร้อยเท่ากับจังคอยล่อเนาะ
เต็ม
เด่นบนนะคะเด่นศูนย์รองหนึ่ง
อันนี้ มีแต่สองตัว
จับ
สิบเด่นสี่รองห้า
ส่วนสามตัวหลักร้อย
แล้วก็หกนะคะ
อันนี้มันยังตองหมดอยู่
นี่ตัวเด่นเห็นปะ
เรียนศูนย์กับหนึ่งดิ
งวดที่ผ่านมา
ตัว
จับ
เข้า
วงกลมจับ
คู่ไหม
สามตัวบน
คู่
จับคู่กันนั่นดิ
สองตัวล่าง
สี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสี่ศูนย์หนึ่ง
นั่นดิ
อืม
ขึ้นมาแล้วดิไม่ไกล
หกหนึ่ง
เปิดโฆษณาด้วย
มีในตัวเน้นสี่ศูนย์
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อืมหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
แล้วก็ห้าสี่
เปิดแล้วบ่
บอก
โอ้ยเพชรปากกากับว่าออก
อ่ะเสี้ยนบัด
อ่ะ
อ๋อมันขึ้นมา
อ่ะปล่อยปุ๊บได้ปั๊บ
ออกปุ๊บปล่อยปับเนาะ
อืมทันทีไม่ลีลาไม่มีกัก
อืม ไปจับไว้ให้มันอันอีก
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อไปตรงกับอาจารย์อื่น
งาน ไปตรงกับอาจารย์อื่นยุ่นละเรียกว่า
เบิ่งทีละกล่องเด้อพี่น้องมีหลายกล่องนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะสำหรับหลายๆกล้องเนาะขยับไปทีละกล้องนะคะ
จับได้เรียกออกกลับได้
อย่าลืมกลับต้องกลับน้ำเนาะค่ะ
แม่นต้องกลับน้ำบนล่างอยู่ในชุดนี้แหละ
ส่วนสามตัวเนาะสามตัว
อืมรอให้คำนวณหลักร้อย
รอก่อน
ครับก่อน
เดี๋ยวเด้อค่ะ เอฟ ซี
เสี้ยนมันใจร้ายปันไดงวดเนี่ย
กันมันเดือนจังสี่เห็นก็คิดว่าสิเข้าอีกอยู่ดอกแต่ว่าจักสิคู่ได้คือกันล่ะมึงจักคือกัน
มันเดินดีแล้วมันบ่
มันก็เข้ามาอยู่ได้แหละ ว่าบนกับล่างว่าล่างกับบนว่าเข้าตัวกลับว่าเข้าตัวตรงยงที่แหละ แต่ว่างวดนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เป็นสามตัวสองตัวเนาะ
งาน
ผู้ใดโชคมันก็คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องได้เบิ่งคลิปบ่น้อ
เมื่อก่อนนั้นมันเขาบนตัวกลับเนาะอันไอ้สี่เก้ามันออกเก้าสี่
ค่ะ
เมื่อก่อนมันก็เขาล่างหาศูนย์บ่
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือเก่านี่แหละ
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
งาน
แถมให้อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
เจียนเอามา
ร้อยไปเลย
จ้ะ แคป
เพียงแนวทางต่อกลับน้ำ บนล่างพร้อม ไปเจาะมันนั่นแหละ
โอ้คือแตกหักแตกเนี่ยพอเนาะเส้นรุ่นนี่อมยิ้มผู้รู้ผู้รู้อยู่เนาะยิ้มไม่หุบเลย
เขาคักเขาแน่เนาะ
ไม่
โอเวอร์แมนหุบไม่บานเลย
อืม ยิ้มตัว ดีใจนะพี่น้องเพิ่นเนาะ
เออ
วันนี้ก็มาตุ่มเอาตัวไทยท่านนะ มันก็สิได้ทุนขึ้นมาในจังน้อยอยู่หั่นละ
แก่มือขึ้นใน เอฟ ซี ได้เนาะเพราะว่าได้ทั้งสามตัวสองตัว
แม่นอืมเขาบ่ แม่น
อืม
ก็ดีใจนำ เอฟ ซี
เอาเสี้ยนงวดนี้สิให้ทุ่มตัวใด
หืม
เสี้ยนมักตัวใด
เมื่อกี้ศูนย์สี่หนึ่งหาศูนย์หาหนึ่งนี่แหละ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่น อันว่ามาบนบนล่างแล้วไป
อันนี้มักตามใจเสี้ยนแม่นบ่
อืม แม่น กันบ่กอดกันมากคือวังหนึ่งอีกกอดกันมากคือวังหนึ่งก็หาสี่กับศูนย์หนึ่งนี่แหล้ว เป็นว่าว่าอยู่สองสามสามสองอย่าเผลอ มันเจ็ดกับเจ็ดหก
อันนี้กับสิกอยกับมากับศูนย์หนึ่งนี่บ่
เออแม่น
ไปเล่นไป
หาสี่สี่หานี่แหล้ว
โอ้ หมวกสำคัญ
เคยเห็นเวียกหลายแก่แล้วก็ยังว่า สามสองระวังสามสองกับเจ็ดหกมันกอดกันสนุกว่า
อืม
ตัวเด่นมันนี่แล้วมันสิกอดกัน
อืมระวังตัวเด่นเนาะ
แม่น
พอบางหนึ่งกับสองกับสามมันก็กอดกันมา
แม่นแม่น
เอาตัวใดสิกอดกันมาอีกวันนี้
ศูนย์หนึ่งยังว่ากับหาสี่นั่นแหละครับมันสิกอดอืมกับหาสี่นั่นแหละ
ศูนย์กับหนึ่ง ห้ากับสี่
แม่น นี่ได้เม็ดเด่นมัน
อ่า
แต่ว่าจับเพื่อใหม่เขาเจ้าเดือนสามตัวเพื่อมันหลุดตรงนี้มันก็สิเข้าชุดนี้อันสี่ ถือว่าเป็นตัวสำรองนะครับ สำรองไว้ หกหนึ่งหนึ่งหก
เกียตังเนี่ยหรอปะ
สองหนึ่งหนึ่งสองตัว
ตัวที่สองปิดแล้วแล้วตัวตัวที่สามมันจะปิดตัวสอง
อืม
นะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะ
อยู่ไป